วันนี้เราออกในราคาโต๊ะละพันหกนะครับ ไม่รวมน้ำนะครับ ก็เดี๋ยวดูอาหารนะครับว่าพันหกเรามีอะไรกันบ้างนะครับ นี่ครับของเราตรงปกเป็นอย่างแรกอันนี้ ซึ่งเจ้าภาพเขาต้องการเป็น เม็ดมะม่วงเม็ดโตๆเลยครับ เจ้าภาพเขาฟิกมานะครับเราก็จัดให้ ยำสามกรอบนะครับ นี่ครับดูเมนูอาหารของเราก็ โต๊ะละพันหกนะครับ พันหกนี่ยี่สิบโต๊ะขึ้นนะครับโต๊ะละพันหกครับดูอาหารของเรา ดูได้เยอะ ไป แล้ว เด็ดเลยเนี่ย อืม อย่างที่สี่นะครับเราจะออกกระเพาะปลานะครับนี่ครับ น่ากินครับ นี่คือโต๊ะละพันหกนะครับ ซึ่งดูตามเมนูได้เลย ในจังหวัดสมุทรสงครามของเรานะครับ ท่านใดสนใจเมนูแบบนี้ นะครับราคาตามนี้นะครับ ก็ติดต่อเข้ามานะครับคุณฟุ้งโภชนา รับประกันความอร่อยด้วยนะครับ นี่ปลากระพงเราตัวแบบจุกๆเลย อันนี้ปลากระพงตัวใหญ่นะครับเราใส่ใส่ตัวปลาไม่ได้ครับมันล้น เลยต้องใส่จานนะครับ เออ
มาให้ยกปลาให้เลย ให้ทั้งตัว
ก็ติดต่อกันเข้ามานะครับ ราคาพันหกนะครับโต๊ะไม่เกินยี่สิบโต๊ะเราจะขออยู่ที่พันแปดนะครับ อย่างที่เจ็ด แล้วก็ ที่หกแล้วก็ที่เจ็ดนะครับ ต้มยำน้ำข้น ต้ม ต้มยำน้ำข้นนะครับแล้วก็ข้าวผัดปลาทู อย่างเราไปออกพร้อมกันไปเลย อันนี้อันนี้ก็เราก็ผัดกันหน้างานเลยนะครับ ก็อย่างที่แปดนะครับเป็นของหวานนะครับเงาะกระป๋องนะครับซึ่งเจ้าภาพ เอา พลิกมาเลยนะครับต้องการเงาะกระป๋องคุณฟุ้งก็เลยจัดให้นะครับ